Sintiendo y disfrutando este encuentro. Manchester United frente a Porto. Linda pelota, qué bien lo vio. Allí va, cara arriba, cabezazo. Pasó muy bien. La agarró genial, aquí está. El pase no prospera. Está impreciso hoy. Se va con todo, se saca el remate. Lo vio subiendo por afuera. A ver si llega. Linda chance de gol. Saca el remate.
ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง Cookie Land Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมครับใน EP นี้ก็อยู่ใน EP นะครับรีวิวนักเตะสายเขียวนะครับ Player of the Week นะครับนักเตะโชว์ฟอร์มโดดเด่นประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับก็จะเป็น Nuno Mendes นะครับทุกคนโอ้โหสุดตึงนะเป็น LB แบ็กซ้ายโนหนึ่งเลยนะครับในเรื่องชีวิตจริงนะครับก็คว้าแชมป์มาได้นะครับชนะ สเปนมาได้นะครับก็คว้าแชมป์ไปก็ได้ Man of the Match ด้วยนะครับสำหรับ นูโน่นะครับทุกคนก็ในวัย 22 ปีนะครับสูง 184 นะครับถนัดเท้าซ้ายนะครับทุกคนผมก็เอาไปเล่นแล้วนะ 11 นัดด้วยกันลงแรงทั้งหมดเลยแล้วก็แอสซิสต์ไปอีก 2 ประตูนะครับเป็นแบ็กจอมบุกโหดๆเลยนะครับใครที่ชอบ เกมรุกนะครับหรือว่าชอบเอาแบ็กนะครับเติมเกมรุกนะครับใช้ความเร็วนะ สุดมากๆนะครับ ก็มาในร่างทีมชาตินะครับเป็นแบ็กจอมบุกอยู่แล้วนะครับแล้วก็เล่นได้ 3 ตำแหน่งนะครับที่ค่าพลังไม่ลดนะครับ CB ก็เล่นได้นะครับ LB แล้วก็ LMF ก็เล่นได้นั่นเองนะครับ ก็ไม่สามารถเพิ่มตำแหน่งได้นะครับสำหรับการ์ดเขียว Overall Rating นะครับถ้าเป็นฟอร์ม A นะครับจะอยู่ที่ 101 นะครับเกมรุกอยู่ที่ 80 ball control 81 นะครับเลี้ยงบอล dribbling นะครับอยู่ที่ 85 นะครับเลี้ยงบอลก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ tight possession นะครับแล้วก็ส่งบอลสั้นอยู่ที่ 79 78 นะครับการ cross บอลยาวนะ 83 ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับเอาไว้ cross บอลเปิดบอลนะครับ แล้วก็ลูกโค้งนะครับอยู่ที่ 72 เท่านั้นนะครับเกมรับอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะครับ 80 82 80 แล้วก็ 81 นะครับ เด่นๆมากหน่อยก็จะเป็น speed นะครับ 95 96 ดีเลยนะครับแล้วก็ ยิงแรงนะครับอยู่ที่ 88 นะครับความแข็งแกร่งอยู่ที่ 82 balance การทรงตัว 83 แล้วก็ stamina อยู่ที่ 94 ดีมากๆนะ สกิลนะครับมี show control นะครับ long range shooting นะครับมีสกิลการแทงบอลจ่ายบอลนะครับ crossing มีนะครับ man marking มีนะครับ fighting spirit มีนะครับเสียดายนะผมว่าไม่มี double touch นะครับถ้ามี double touch นะครับผมว่าตัวนี้โหดเลยนะครับถือว่าเป็นสุดมากๆนะผมว่ายังไม่สุดมากนะถึงค่าพลังจะดีนะครับแล้วก็ยิงแรงดีนะ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ ผมก็จะจับลง rank รีวิวให้ดูนะครับกับทีมแบบนี้เลยนะครับสไตล์ weak counter 4-2-2-2 แบบนี้นะครับ จะเน้นโปรเกตหน่อยนะครับ นี่นะครับเป็นคอสต้านะก็จะใช้เป็นการ standard นะเพราะว่า ID นี้ไม่ได้เลือกคอสต้ามานะครับนี่ครับทุกคน แล้วก็จะจับลง rank รีวิวให้ดูครับว่าจะเป็นยังไงไปดูในเกมกันเลยครับ นี่นะครับผมก็จับสุ่ม rank มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเช็คความพร้อมความฟิตของนักเตะของเราเลยนะครับCR7 หัวตั้งมาเลยทีเดียวนะครับทีมฝ่ายตรงข้ามมาในสไตล์นะครับ Possession Game นะครับโค้ชเป็นโค้ชโยนครับนะ มี epic ตึงๆเหมือนกันนะมี Showtime นะครับของเราก็จะมีการ์ดไฮไลท์นะครับ epic มีแค่1ตัวนะครับเป็นชไนเดอร์นะครับ AMF กองกลางตัวรุกนั่นเองนะครับสำหรับ Nuno Mendes นะครับก็ถือว่าเป็นแบ็คซ้ายที่จอมบุกมากๆนะครับเล่นได้3ตำแหน่งนะครับในช่วงครึ่งหลังนะครับผมก็จะเอามาเล่นในตำแหน่งนะครับ LMF นั่นเองนะครับเล่นเป็นวินแบ็กสูงนะครับเพื่อเติมเกมรุกอย่างเต็มที่นะครับสำหรับครึ่งแรกก็จับเล่นแบ็กซ้ายอยู่นะแต่ว่าสำหรับแท็กติกนะครับผมจะไม่ปรับเลยนะจะปล่อยให้เขาเป็นอิสระเลยนะครับแต่ว่าถ้าปรับแท็กติกนะครับผมบอกเลยนะครับให้เขาเติมเกมรุกสุดริมเส้นแบบนี้นะครับเขาจะไม่ค่อย invert เข้ามาแต่ว่าถ้าไม่ปรับนะครับปล่อยเป็นอิสระนะครับเขาก็จะ invert เป็นบางเวลาเหมือนกันนะครับดูครับนี่ความเร็วแล้วก็นีเทนเปิดมาได้คอร์ส เขายังโขกสกัดออกมาครับ ชนะได้เลยครับ ถือว่าเป็นแบ็กจอมบุกสุดๆนะครับผมว่ายังไม่สุดนะถึงค่าพลัง overall นะครับจะ top สุดแล้วนะสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับอยู่ที่101นะครับรวมฟอร์ม A นะCR7 ก็ได้แค่100นะครับทุกคนนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ top แล้วก็ฮิตมากๆนะเพราะว่าก็ พาโปรตุเกสนะครับคว้าแชมป์ไปก็ได้ Man of the Match ด้วยยิงไป1ประตูนะสำหรับแมตช์ชิงนั่นเองนะครับเอาลามีนยูมัดเลยนะสำหรับนูโน่นะครับเป็นแบ็กซ้ายที่กำลังฮิตแล้วก็ฮอตมากๆนะครับในชีวิตจริงนะครับผมว่าขาด skill ไปนะสำหรับ double touch นะครับผมว่าถ้ามี double touch นะครับ บอกเลยนะครับตัวนี้น่ากลัวมากๆนะ มีความเร็วแล้วนะครับแต่ว่าขาดการเอาตัวรอดนะ skill การตัวรอดไม่มีเลยนะครับทุกคนจะเป็นข้อเสียสุดๆเลยนะครับแต่ว่าใครที่กระชากเก่งๆแบบนี้แล้วก็กระชากมาครับดูความเร็วได้คอร์สอีกแล้วครับ ยังปัดออกมาได้ครับเบรนาโดให้มาที่นูโน่ได้คอร์สอีกแล้วขึ้นโคก ข้ามคานไปครับ CR7 ไหมโอ้โหเกือบได้ครับ นี่ครับค่าพลังครับการคอร์สบอลก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะ80ต้นๆเองนะครับก็ถือว่าคอร์สได้ดีเหมือนกันนะครับ ก็เด่นๆนะครับใช้ความเร็วนะครับกระชากไปเลยนะครับแล้วก็คอร์สเข้ามานะครับแต่ว่าถ้าตัดไปยิงเองจริงๆนะครับพยายามให้เข้าเท้าซ้ายนะครับทุกคนนะถึงจะมีโอกาสเป็นประตูหน่อยนะครับ ถ้าเข้าเท้าขวานะครับโอ้โหไม่รู้ยิงไปไหนจริงๆนะไม่ตรงกรอบเลยนะครับข้อเสียสุดๆเหมือนกัน ถ้าเลี้ยงตัดในมานะครับพยายามมันจะเข้าเท้าขวานะครับ เราก็ต้องหามุมที่เข้าเท้าซ้ายนะครับมาลุยกันต่อ นี่ครับแทงบอลมาครับ มี skill การแทงบอลด้วยนะครับชไนเดอร์บนแล้วก็ให้มาที่นูโน่จังหวะนี้ช้าไป stunning ครับติดบล็อกก่อนครับมา ได้ลูกทุ่มครับ ทุ่มมาสั้นๆครับให้กับปิติญญาแล้วก็ จะไปเองไม่ผ่านครับ แต่ยังได้ทุ่มอีก คืนมาเร็วนูโน่เปิดจังหวะเดียวได้เขาละโขกเรียบร้อยเลยครับ สำหรับ CR7 ครับนี่ครับเปิดจังหวะเดียวครับทุกคนนี่โอ้โห CR7 ครับขึ้น วิ่งมาตัดหน้าโขกได้ก่อนนะครับก็ออกนำไปเลยครับได้1 assist ไปแล้วครับ CR7 ก็นับหนึ่งครับ ในนาทีที่37นะครับโอ้โห สุดตึงนะครับ สำหรับทีมชาติโปรตุเกสนะครับก็มีแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับที่มี skill สวยๆหลายตัวเลยนะอย่าง ราฟาเอล กิเรโรนะครับ อดีตของบาเยิร์นไหมก็ถือว่ามี skill double touch ด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นเจ้ากอนซาโลนะครับมี double touch สวยๆเลยนะครับ skill การเอาตัวรอดนะ เสียดายโนโน่นะครับ โคนามินะครับไม่ใส่ให้มานะถ้าใส่มาด้วยถึงว่าจะสวยเลยนะครับดูจังหวะนี้ครับโนโน่ครับโยนี่ครับ speed กระชากหายครับแต่ว่ายิงจังหวะนี้นะครับ ก็เข้าเท้าขวานะครับโอ้โหไม่ได้ลุ้นเลยแล้วก็แทงมาอีกใช้ความเร็วครับ ก็หมดครึ่งแรกไปเลยครับด้วยสกอร์นี้นะครับ1-0ครับการครองบอลของเรา 63% โอกาสจบ3ครั้งนะก็ได้มา1ประตูนะครับนูโน่ก็ได้ไป1 assist นั่นเองนะครับสำหรับครึ่งเวลาแรกนะครับก็มาลุยกันต่อครึ่งหลังครับ โนโน่ครับ ยังไงดูครับ ความผิวครับ ต้องใช้ความเร็วนะครับใครที่ยึกยักเก่งๆนะครับโอ้โหเอามาเล่นถือว่าได้เปรียบมากๆนะ ดาวิดเอ็ดการ์ครับให้มาที่กากะออกมาที่โยฮันครับ เข้ากลางมาที่กากาจ่ายมาจังหวะนี้ซาจินโย ไม่ผ่านแต่ซาจินโยจ่ายมาจังหวะนี้ไม่ดีครับบูโน่ก็สกัดยาวๆออกมา CR7 ครับ แต่ยังเข้าทางชไนเดอร์ นูโน่ดูครับโอ้โหนี่ครับกระชากคอตากูตาหายแล้วก็ยิง stunning เลยครับโอ้โหนี่ครับ ข้อเสียสุดๆนะครับถ้าเข้าเท้าขวานะครับทุกคน ยิงไม่ตรงกรอบเลยนะครับ ถึงจะมีค่าพลังนะครับ ในการยิงแรงนะครับเตะไกลนะดีนะแต่ว่าก็ถือว่าไม่ตรงกรอบอยู่ดีนะครับ ซาจินโยเจอบูโน่ครับเบียดเอามาได้วิตินยา บูโน่ครับออกมาที่ ชไนเดอร์ ชไนเดอร์วนแล้วก็คืนมาที่นูโน่จับมาแล้วก็ได้คอร์สอีกแล้วครับ เขาโขกสกัดออกมาได้ครับ เบรนาโด เขาเก็บได้ครับจังหวะนี้จะเจอสวนแล้วทีนี้ เข้ากลางมาที่ซาจินโย ลุส ไมเคิลโอเว่น โอเว่นวน จ่ายมาที่ลุสซาจินโยครับ เราก็สกัดออกมาก่อนครับ เสียลูกทุ่มครับจังหวะนี้ เทน ให้มาที่ดาวิดเอ็ดกะ ซาจินโยให้กับลุสวนแล้วก็จ่ายมาที่ไมเคิลโอเว่นก็ ล้ำหน้าครับออฟไซด์ไปก่อน มาครับผมก็ขอเปลี่ยนแท็กติกก่อนนะจะปรับให้เป็นนูโน่นะครับไปยืนในตำแหน่ง LMF นะครับมาเล่น วินแบ็กนะครับหรือว่าปีกต่ำนะครับดูครับทุกคนว่าจะโหดไหมเวลาเติมเกมรุกนะครับผมก็จะปรับแผนนะครับตาม หน้างานก่อนนะครับที่เราเอามาเล่นนะครับนี่จะเน้นโปรตุเกสนะจับบูโน่ครับ บูโน่ครับก็เป็นสไตล์ออเคสนะสามารถเล่นตำแหน่ง DMF ได้นะสำหรับในร่างนี้นะครับนะนี่ครับลาเฟลกิริโลนะครับ เอามาเล่นแบ็กซ้ายนะครับ ขยับนูโน่ครับขึ้นไปบน จ่ายมาที่นูโน่ครับ เก็บได้ เกเรโลครับวนมา วิตินยาให้มาที่นูโน่ครับทำชิ่ง CR7 ครับดูครับความเร็วยังมีครับ นี่ครับเออร์วิน ยังมาตัดเอาไว้ได้ครับโอ้โหไม่งั้นหายแน่นอนนะครับ CR7 CR7 กระชากยิง ไม่ตรงกรอบครับเกือบไปเหมือนกันนะ โอ้โหครับ เดียโกคอสตาครับ คอสตายกยาวๆออกมาครับ เกเรโล ให้เข้ากลางมาที่เปเป้ นูโน่คืนมาแล้วก็วิตินยาแทงไม่ถึงครับเจอดากอนแล้วก็ CR7 ยังเก็บได้ครับ นูโน่ดูครับความเร็วโอ้โหช่วงท้ายเกมนะครับเนี่ย ความเร็วยังจี๊ดอยู่เลยนะครับ กากาครับ แทงยาวๆมาแบบนี้ CR7 ครับ ยังดีหน่อยเป็น CR7 โยกลับมาครับ เกเรโลครับดักได้ CR7 โอ้โห จ่ายไม่ได้ครับ ไม่งั้นนูโน่ครับหลุดแน่นอน แต่ยังเก็บได้ครับจ่ายมาจังหวะนี้ไม่ดี เบลลิงแฮม เบเด้ครับ หลุด กาก้ายกออกมาจอห์นสโตนครับ เปเป้ สกัดออกมาจังหวะนี้ ยังไม่พ้นครับต้องสกัดยาวๆมาก่อน เขาก็ยังเก็บได้อยู่ดีครับ โอ้โหต้องระวังเลยครับช่วงท้ายเกมแบบนี้ ทดเวลา2นาทีครับ เปเป้วิตินยาแทงมาจังหวะนี้ดูความเร็วนูโน่ครับดูโน่ครับดูครับเร็วกว่าได้ยิงครับโอ้โหติดเซฟหมดไปเลยครับ นี่ครับ ความเร็วครับบุกมันจริงๆนะสำหรับ Nuno Mendes นะครับแบ็กซ้ายจอมบุกของโปรตุเกสนั่นเองนะครับในเกมนี้เราก็เอาชนะไปได้นะครับ1-0นะครับเสียดายนะยิงประตูไม่ได้นะครับก็ได้ไป1แอสซิสต์นั่นเองนะครับสำหรับนูโน่นะ สำหรับเรตติ้งนะครับก็อยู่ที่ 7.5 เท่ากันกับ CR7 เลยนะ CR7 ก็ได้ MVP ไปเลยสำหรับในแมตช์นี้นะครับทุกคนนะก็ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายที่จอมบุกเล่นโหดมากๆอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมแบบเสียดายนะไม่มี skill double touch นะถ้ามี skill double touch ผมบอกว่าเลยนะโหดกว่านี้แน่นอนนะครับทุกคนใครที่ลองเล่นไปแล้วครับเป็นยังไงกันบ้างก็สามารถมาเม้นมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนนะในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ